Good morning ยอไซโยอะไรนะ ไหนแนะนำหน่อยสิเมื่อคืนเรานอนกันยังไงตรงไหน พี่พาทัวร์หน่อยค่ะ นี่ค่ะที่นอน3คนห้องเล็กๆเอง ห้องเล็กๆนี่ที่วางของก็ไม่พอเลย ห้องเล็กมาก โอเคดูวิวหน่อยสิ นี่ครับวิว ติดกับห้างอีออนเลย ตรงข้าม เมื่อคืนยูกิเขาลงไปเล่นหิมะตรงนี้แหละตรง ลานจอดรถ
ใช่มืดอยู่เราไปถ่ายต่อได้ไป
นี่รายอาหารเช้า ระวังตกระวังตก รายอาหารเช้านะครับอาหารค่อนข้างดีเลย อาหารสไตล์ญี่ปุ่น เอาผักด้วยไหมลูก ขนมปัง
ขาดไปว่ะ อันนี้ไลน์ไปบอกแม่รู้ด้วยนะ
อาหารเป็นไงบ้าง
อ๋อค่ะ
อาหารดีเนาะ
มีปลาดิบด้วยนะพี่
มีหอยด้วย
อืม
อร่อยไหมพี่กิ
อืมสวัสดีค่ะ
เช้าวันที่2
เช้าวันที่สองนะคะ
อันนี้มากินอาหารเช้า
วันนี้เรามากินอาหารบุฟเฟ่ต์นะคะ
เมื่อวานนี้มีเรื่องกวนใจหลายอย่างเนาะ
ที่ฮอกไกโด เรื่องอะไรคะ
แอร์เอเชียอันนี้หนึ่ง
อ๋อ
นี่
นี่หิมะ เดี๋ยวเราจะถ่ายหิมะกันนะคะ
ก็คือบิดตรงนี้ให้มันเปิด
นี่โอ้โห
แล้วก็บิดตรง
มันจะออกมาเลยเหมือนกับเป็นอันนี้เลยนะครับ ไอเดียดีนะครับว่า ในการ พอแล้วพอแล้วลูก มันจะหวานเอาอย่างนี้นะ
เราเต้นหิมะก่อนนะคะ
กินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะลงไป survey ได้เร็ว
โอ้มีถ่ายตรงนี้ดิ ว้าว อันนี้วิวจากโรงแรมนะคะ เห็นภูเขาเห็นห้างอีออน กำลังโกยหิมะกันอยู่ค่ะ แถวเนี้ยโหเล่นได้ทั้งหมดเลยอะ นุ่มเนาะ นี่มันถนนปะวะมันไม่ใช่
ไม่ใช่นี่ทางเดิน ทางเดินที่เมื่อวานเป็นไอ้นี่ไง ที่เมื่อวานเป็น ตรงที่เปิดไฟไง
ใครเหรอ
ยูกิแค่นี้อยู่ไหมลูก
อยู่มั้ง กันน้ำแล้วนี่ตอนเนี้ย
กันน้ำแล้ว อ๋อแต่เสื้อข้างนอกหนูไม่กันนะ
ใช่เครื่องข้างนอกไม่กัน
ถ้างั้นหนูอาจต้องใส่สีม่วงครับ ถ้าจะไม่เอาโค้ท
นี่อยู่ปีที่มาอยู่เห็นไหม
แต่ก็ระดับหนึ่งอะบี
ก็ได้ระดับหนึ่ง
ป๊าป๊าหนูจะทำอะไรได้ตรงนี้คืออะไรเรื่องนี้ มาดูสิ
แต่วันนี้มันไม่ค่อยมีลมด้วยแหละ
อยู่ วันนี้เหมือนจะน้อยกว่าเมื่อวานหน่อย
ก็วันนี้หิมะไม่ตกอ่ะ
ระวังหัวทิ่ม
ระวังสไลเดอร์นะลูก แต่จริงการใส่หน้ากากมันช่วยได้เยอะนะเนี่ย เป็นไงอยู่ไหม นี่มาใส่แค่
ป๊าว่ายูกิอ่ะคือเรื่องของเรื่องคือไม่มีส่วนที่ออกมาข้างนอกไง ส่วนที่ออกมาข้างนอกคือหนาวเนี่ยคือมือป๊านี่เอง
<laughs> ทำไมแม่อยู่ข้างในแม่ยังหนาวเลย
ถูให้หนูหน่อยถู
อะไรนะลูก อ๋อ
ข้างคอ
อ่า ข้างคออยู่กี่ทำไมไม่ค่อยรัดเลยวะ
หัว
ก็ดึงไว้แน่นๆหนึ่งก็รัดอ่ะ
ที่คออยู่
อ๋อโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโทษโทษโทษ
อืม
ขาย อยากได้ลูกบอลสโนว์โมบิลอยากได้
ลองปั้นดิ
มันปั้นไม่ได้มันเป็นของสูงอะ
ยูกิถอดหน่อยทั้งคู่
เออเรานอนเกียกเกือกกิ้งตรงหิมะมานานมากเลยนะคะ หนูจะวางแผนทำอะไรคะ
จะขุดหลุมค่ะ
ขุดหลุมทำไมคะมันลึกมากเลยใช่ไหมคะยูกิ คนอื่นเขาไม่เล่นกันนะคนญี่ปุ่นไม่เล่นกัน คนไทยมาตื่นเต้น เห็นหิมะ
หิมะคืออะไรไม่รู้จัก
ป้าซอย ป้าซอย มีขันหลุมที่ใหญ่ที่สุด หลุมที่ใหญ่ที่สุด สร้างสวย ลึกด้วย อันนี้ก็พอละ
เออแล้วก็กางปีก กางปีกถู ปั่นหิมะดิ ให้เป็นปีกเออแล้วก็ขึ้นมาตรงๆ หนูก็ลุกขึ้นมาตรงๆอย่างเงี้ย <laughs> ยกไม่ขึ้น ยกขึ้นมาตรงๆ หิมะที่เรียงเป็น ปกติจะเรียบๆนะครับมันก็จะ ยูกิจะมาทำลาย <laughs> หมดเลย <laughs> เป็นทางเดิน <laughs>
ว้า
ยูกิขามองกล้องหน่อย ยูกิมองกล้องหน่อย
นี่
ถ่ายวิดีโอไปด้วยนะแล้วก็ถ่ายกล้องไปด้วย
สวัสดีค่ะ เล่นหิมะอยู่หน้าโรงแรมเหมือนเดิมค่ะ
แค่อยู่หน้าโรงแรมก็สนุกแล้ว เล่นคุ้มมากเลยยูกิ
กี่มาถ่ายรูปคู่กัน ยูกิเราอยู่กันที่ไหนคะลูก
อยู่มหาลัยร้อนมากเลย
ใช่ <laughs> มาเป็นยูทูบเบอร์
ได้เรียวมาก
คือกดสตาร์ทวิดีโอปุ๊บมันจะเริ่มคำถามเดิมใหม่ๆคำถามเดิม อันนี้อยู่ฮอกไกโด หน้าโรงแรมนะครับโอเค เรา หนาวมาก เมื่อกี้ก็สนุกมากเลยใช่ไหม
แต่เมื่อวานไฟกลางคืนก็สวยระดับนึงเนาะ
ปีใหม่พอดีเลยปีใหม่อยากสงบที่นี่เงียบสงบมาก
สงบ
ไม่มีจุดพงจุดพลุอะไรทั้งสิ้น
หลับสบาย
หลับสบาย อันนี้ก็เล่นสบาย เมื่อกี้ขา ฟู <laughs> ไหนท่าอีกทีนึงนี่ท่าเมื่อกี้อีกทีนึงนี่
ใช้แล้วถ่ายรูปไม่ได้ ไปเราเดินไปศาลเจ้าก่อนลูก
ไป
แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเดินสัก5 นาที10 นาที
เดี๋ยว
ยูกิเดี๋ยวมันไอ้นี่ลูกยูกิ
โยกิเกิดมันเป็น
เดี๋ยวกี้มา
เดี๋ยวมันลงไป
เดี๋ยวข้างล่างมาเป็นน้ำเป็นอะไรเราก็ไม่รู้นะลูก
เกิดเป็นน้ำเราไม่รู้ลูก
เพราะว่ามันหิมะมันตกเราไม่รู้ข้างล่างมันเป็นอะไร
ข้างล่างอาจจะเป็นแบบแม่น้ำก็ได้ลูก
ตรงนี้เรารู้ว่ามันเป็นถนน แต่ตรงนั้นเราไม่รู้ว่าเป็นอะไรใช่ไหมลูก เราอยากไปตรงนั้นดีกว่าเพื่อความ
มาบ้านในรถขี่ม้าด้วยกันนะ
ปั้นเร็วปั้นเร็ว
ไปไม่ได้ กันได้
ปันได้ปันได้มาแต่เราไม่ไปศาลเจ้าไปศาลเจ้าก่อนแล้วเดินกลับมา
ไป
ฉันไม่ชอบ
หิมะหนามาก
เออโยนทางข้างหลังลูก วันนี้อุณหภูมิเท่าไหร่เนี่ย
-7 ปะ
ลบกว่าแล้วเนี่ย
สบายสบายเสื้อตัวนี้แบบเสื้อหมีมากอ่ะ
วันนี้สบายมาก
ดวงใสทีแรกนี่คือแบบว่านั่งใกล้กันนี่คือร้อนมาก
ไม่รู้สึกวันนี้อากาศไม่ค่อยหนาว
ๆนี่ยังไม่ถึงศาลเจ้าเลยนะลูก
ไม่เป็นไร เวลาเหลือเวลาเยอะ
ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยใช่ปะ
เออเขายังไม่ได้บอกเลยนี่
บอกชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่งถึง 10:30แล้วเราไปกินข้าวที่นั่นอีกชั่วโมง
ไป
11:30แต่ลูกเราจะเดือดร้อนนะถ้าเกิดว่ารู้โปรแกรมว่ามันจะต้องเอาเช้ามากเลย too early มาก
ไม่คุณต้องแบบ คือบางคนเขาก็ไม่ได้ สนใจเรื่องสวนสัตว์
เราก็ไม่ได้สนใจเอาจริงๆอ่ะเราสนใจว่ามันคือต้องพูดความจริงบอกมาแล้วจัดการยังไงแล้วเรารับได้ไหมถึงไม่บอกว่าเนี่ยไม่มีสวนสัตว์เดี๋ยวไปอยู่ลานสกี
นะ
นี่เรากำลังเดินขึ้นศาลเจ้า เวลาเหลือๆยังกลับมาทัวร์เอง <laughs>
กำลังเดินทางไปศาลเจ้านะคะ
ก็ถ้าไม่คิดอะไรเยอะก็วิวสวยดี
ใช่ถูกวิวสวย
เนาะ เดี๋ยวลูกปล่อยเล่นหิมะอยู่ข้างล่าง
อืม ใช่
ลูกไม่ยอมเดินขึ้น
อือฮะ ลูกนั่งลมคุก เล่นหิมะ
ลูกมีความสุขกับ
หน้าศาลเจ้า
การเล่นหิมะ วันนี้หิมะไม่ตกนะครับ อากาศเย็น
อืมชัวร์
เพราะว่า แต่เราเหงื่อออก เราจัด
แต่วันนี้ prop เราพร้อมมากค่ะ
ใส่ชุดมาเยอะมาก
กี่ชั้นนะคะ 1 2 3 4 ชั้นค่ะ สบายสบาย
วันนี้เวลาเหลือเพราะว่า
สวนสัตว์ปิดค่ะเดี๋ยวเราไว้ค่อยไปสวนสัตว์พรุ่งนี้นะคะ
สถานปิดครับ
นี่คน
ถึงแล้ว ศาลเจ้าข้างบน ขึ้นมาพอได้เหงื่อนิดหน่อย เอาไปไหนแล้ว
แล้วก็โค้งอีกใช่ไหม
อ่ะ ตามเขาอ่ะ
เอาเหรียญสองทีแล้วก็อธิษฐานแล้วก็โค้งเนาะ
มา ขอพรปีใหม่ครับ คนอื่นเขาลงมาหมดแล้ว ลูกตาลยังขอพรอยู่ คนอื่นลงมา2รอบแล้ว ลูกตาลยังขอพรไม่เสร็จ คนอื่นลงมา รอบที่3แล้วครับ ลูกตาลยังขอพรไม่เสร็จ คนญี่ปุ่นงงมาก ออกมาแล้วครับ โอ้โห ใช้เวลาถ้าคนอื่นขอพร5รอบ
ฮะ
คนอื่นเขาลงมาประมาณ5รอบ
อธิษฐานนาน
คน
เข้าเลยนะพี่
ไม่ต้องเข้าแล้วมันหมดเวลาแล้วลูกตาล
ถามจริง
จริง
รถยนต์นะ
หมดเวลาแล้วค่ะ
หนูซื้อข้างในก่อน
ซื้อทันหรือเปล่าไม่รู้
ทัน
มาเลย
เด็กๆเข้ากลางหิมะเลยค่ะ
ขึ้นรถ
โอ้
<laughs>
ย
เราไปกินก่อนนะรีบกินรีบออกมาไป
เออไป ต่อ เอาเร็ว เร็วเร็วเร็ว
แต่ว่าจะไม่เหลือ
เอา อ่ะเราโยนมาเลย เอากระโดดแล้วนอนเร็ว
Yuki กระโดดนอนไหม
1 2แล้วกันอ่ะ1 2 3กระโดด ไม่ลง
เรากระโดดหงายไหม
มันไม่กล้ากระโดดนี่ว่าต้องกระโดดแรงๆกระโดดแรงๆ
Yuki ลองก่อน Yuki ลอง
เดี๋ยวนี้ กระโดดแรงๆ <laughs> มา
เนี่ย
เอาดิ นี่เป็นที่เสิร์ฟ MK เหรอ หยอดไปแล้วนี่หยอดไปก็หยอดให้ครบ หมุน หมุน มาแล้วค่ะ ลงมาแล้ว ออกมาแล้ว
ไออันสีแดงใช่ค่ะใช่หนูทายว่ามันคือตัวอะไร
ไม่รู้
หรือว่าตัวไหน ตัวนี้มั้ง
โอเคไปเปิดที่โต๊ะไป
ไอ ที่ญี่ปุ่น ยูกิกันกระโดดลงไปน้องปั้น
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ระวังเสาลูก
ระวังเสาลูก
ไปตรงที่มันระหว่างของการสีมาเดี๋ยวพ่อถ่ายวิดีโออ่ะ
ยูกิลองกระโดดก่อน
เอ้า
ลองกระโดดน้องความดิ
อ้าว action
เป็นรูปตัวเลยเป็นรูปตัวยูกิเลยดิ
กระโดด
เฮ้ย
น้องความดิ
ตอนนี้เด็กน้อยครับจะมากระโดดอุ้มยูกิกระโดดไปแล้วครับตาอยู่นี้ครับ
ลองกระโดด หนูกระโดดไปแล้วนี่
เอา
ยูกินั้น
อย่ามาใกล้ตรงนี้
เอออย่าใกล้เสา
เตรียมตัว
ยูกิระวังเสาเสาเสาไม่เล่นเสาลูก
กระโดดไป3 รอบแล้วยูกิยัง
ยูกิไม่เล่นตรงเสา
เตรียมตัวนะครับ
เออยืนตรงเนี้ย
ไปเลย ต่อไปก็ไปเลย1
นั่งนั่ง
2 3 4
ว่ะ
หาก้อนใหญ่ๆ
โอ้แดดเริ่มแรงแล้ว
เออขอบคุณ
หนูไม่แสบตากันเลยลูกแดดสะท้อนตามา
เอ้ยกาเอายาขึ้นมา
วัน
แสบตาไหม
ถ่ายหลักฐาน ยูนี้ประทุษร้าย <laughs> คอบอล <laughs> นุ่นหน่วยสนับสนุน <laughs> ว่าหิมะลึกขนาดไหน
ลึกมากค่ะจริง
ลึกมาก
ๆลึกมาก นี่โอ้โห นี่ขึ้นได้ มาถึงสูงแล้ว พี่หันมาหันมาป๊าป๊าเด้อ หนาจริง
อุ้ยตก
ตกเลย
อุ้ย
ป้าจ๋า
ตก ขา
หนูมีอะไรจะให้
อุ้ย
พี่ดูทางเท้าออกมาดิ
วาดรูปวาดรูปไม่เขียนหนังสือแล้ว
แต่ว่าแม่วิ่งไปถ่ายตรงนั้นสวย
อุ้ย
ข้างในเยอะกว่าเยอะเลยลูก
เตรียมตัวขี่ snowmobile 22,500 เยน แล้วก็ใส่ถุงมือ แล้วก็ปิดอันนี้ออกมาได้ด้วยไหม ไม่ได้ อ๋อ นี่ กันได้อย่างนี้ด้วย
ทำไมเขาไม่มีเชือก นี่ทำไมแบบไม่มีเชือกอ่ะ
ไม่เห็นเป็นไรป๊าป๊าก็ไม่เห็นมี
ฮะ
ป๊าป๊าก็ไม่มี
เชือกที่คอแดงๆ
อ๋อ ไม่ เขาน่าจะเป็น คนขับ โอเค กำลังจะไป snowmobile
โอเคค่ะกำลังจะไปขี่ snowmobile นะคะ
ไปกันเอง เพราะว่า ลูก ไปเล่น sledge นะครับ เดี๋ยวจะรีบขับมาแล้วก็รีบมารับลูกอีกทีหนึ่ง
โอ้
เดี๋ยวจะสอนวิธีใช้ อ๋อ นั่งเลยเหรอ
99เลขสวย
เลือกเลยเหรอ
99เป็นเลขสวย
นี่ขึ้นมาขี่ snowmobile
ค่ะ
นี่ครับ ขึ้นเขามา
อันนี้ช่วงเบรกให้ถ่ายรูปถ่าย
ใช่ กลิ่นควันเคลื่อนแรงนิดนึงเนาะ
ใช่
ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแล้ว
ตอนนี้เราขี่ snowmobile ขึ้นเขา
ใช่ นี่วิ่งขึ้นไปสุดบนนู้นมาแล้ว
ท่ามกลาง
แล้วก็กำลังลงมา เดินมาเลย เดินมาเลย นี่ ให้รู้ว่าขึ้นมาแล้วก็หิมะตกด้วย ตกใส่หัวแน่นอน นี่ สนุกไหม
สนุกค่ะ
ดีเนาะดีนะ จะดีที่ป๊ามาด้วยนะ
เหรอ
หนัก เมื่อยด้วย
เหรอ ไปกินเครื่องแรงมากเลย
แต่เมื่อยมือนะ
เติมน้ำมันด้วยเหรอ
ใช้น้ำมัน ใช้น้ำมัน
เหรอ
โอเค
เหมือนขี่มอเตอร์ไซค์เลยฮะ
เหมือนขี่มอเตอร์ไซค์เลย
อารมณ์เหมือนขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้น
ดีนะที่เปลี่ยนคันนะ
คันนี้ดีมาก
ถ้าไม่เปลี่ยนคันนี่ขึ้นมาไม่ถึง นี้หลงทางกลางป่า ช่วยผู้ประสบภัย ยูกิกับยูนิ ก็ไปเล่น sled นะครับ ต้องขอบคุณพ่อบอลแล้วก็แม่ดวงนะครับ ที่ช่วยดูแล ยูกิกับยูนิสนุกสนานมากมาย มี เล่นปั้นหิมะ แล้วก็เล่น sled ไปหลายรอบ มีล้มลุกคลุกคลานกัน แต่ว่ายูกิชอบมาก แล้วก็สนุกสนานมากเลย นี่ ขอบคุณมากๆเลยครับที่ช่วยดูแลยูกิตลอดการเดินทางเลย รูปสวยๆ แล้วลงมาที่คลองโอตารุ แล้วหิมะก็ตกหนักมาก
ใส่ผ้าพันคอด้วยนะ อุ่นไหม ไหวลูกเอาชมพูดูไหมให้มาที่ไม่เอาได้หรือว่า เอาไหม
หนูหนาววะล่ะ
ดีขึ้นไปเอาให้ลูกเถอะเชื่อ
จำได้ไหม
ตอนนี้เราอยู่ที่คลองโอตารุแล้ว
เรามาตอนหน้าร้อนนะลูกที่มันที่อามาบิดขึ้นขับจักรยานในเมืองเนี้ย แล้วเราเดินจำได้ไหม คุณไหม
ตอนกลางคืน
เรานั่งเรือจากเรือใหญ่มานั่งในเมืองเนี้ย
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวรอมาก่อนลูก
จำอันนี้จำได้แล้ว
นี่คลองโอตารุนะครับก็จะมี
ดีเตรียมเหรียญให้ลูกหน่อย
อ้าว
ถ่ายให้
ใส่นี่ลูก
แต่นี่ค่ะใน box อะ ใน box ค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปพี่
ถ่ายรูปค่ะ Yes Thailand Yeah.
นะให้มันลูกถ่าย
ยูกิมามา อยู่ที่คลองโอตารุแล้วเนาะ
ฮะ
อยู่ที่คลองโอตารุแล้วยูกิ
สวัสดีค่ะวีโอเหรออยู่ที่คลองโอตารุแล้วนะคะ
มาดูไฟยามค่ำคืนยูกิแต่งตัวเป็นเอสกิโม
มาดูไฟยามค่ำคืน
อย่าไปดู
หนาวไหมยูกิ
ก็
ดูสิตัวอ้วนมากเลย
อันนี้หนูตัวอ้วนมากเลย
หนาวไหมคะ หิมะตกหนักมาก
นี่ครับ หิมะตก บรรยากาศยามค่ำคืน
บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ
แต่ทำไมน้ำในคลองมันถึงไม่เป็นน้ำแข็งเนาะ
มันน่าจะมืดมากกว่าบี
น้ำยังวิ่งอยู่เลย
ทำไมน้ำถึงไม่เป็นหิมะหรอ
ใช่ มีทฤษฎีไหม
ไม่รู้ อยากได้ของเออ ถ่ายคู่หรอ
ป๊าป๊าก็กลัวกล้องป๊าป๊าตกมาก็เลยยื่นไปไม่กล้ายื่นเยอะ
ไม่เป็นไรม้ากลัวลูกตกมาแล้วคอยจับ
หืม ว่าไงหนู ตัวอ้วนมากเลยลูก ใส่กี่ชั้นคะเนี่ย
ชูปี้ชูปี้
แต่อย่างเงี้ยมันจะอุ่นดีไม่งั้นหนาวนะ
ชูปีชูปีชู อุ่นเลยใช่ไหม
อุ่นเลยเมื่อกี้ลูกดูหน้าแบบ
ระวังตกน้ำนะลูก
หนูจะแกล้งคนที่เขาตก
ลูกบอกว่าให้สังเกตว่าถ้าลูกพูดเยอะคือ
ไป
ลูกหนาว
พูดเยอะคือไม่หนาว
พูดเยอะคือไม่หนาว ถ้าไม่พูดคือหนาว
ตอนลงจากรถคือไม่พูด
<chuckles>
ฮะ พา กันมาเดินที่คลองโอตารุ
อ้าว
อยาก
คนนี้ใครเนี่ย ทำไมมันเป็น <laughs>
<laughs> จริงๆแล้วตอนนี้เพิ่งจะ 5:30 แต่ว่ายัง ทุ่ม
ไม้ใช้มันยาก ไม่ชอบ ไม่ต้อง
ไม่ต้องคิดมากมาย
ฉันยังรอมีไปไหน
ไหนเป็น
แล้วเราก็จะ ส่งไปให้ เอวาดู
เธอเป็นที่เธอเคยแต่ฉันไม่ใช่เลยแค่เดินดูหนังไม่พอ
<chuckles>
ฉันนำของเธอไป
จุดนัดพบ จุดนัดพบของโอตารุ ต้องถ่ายนาฬิกา เอาหลุดอีกแล้วเหรอลูก
อยากไป
ไปหามาม่าเลย
อยากเข้าไป
เขาไม่ได้มีเป็นห้องน้ำอ่ะ
เขาปิดอ่ะ
ไม่ใช่ คืออะไรอ่ะ Information Center ป่ะ Tourist Information Information Center ป่ะ ลองเข้าไปดูดิ ยูกิเข้าไปดูดิ มีที่กดน้ำก็เข้าได้แหละ ยูกิเข้าไปเลย อุ่นๆ
ข้อมูล Tourist Information
อ๋อ Tourist Information เนี่ยก็กดน้ำกินก็ได้นะ
อืม ร่มไหม แต่ร่มจะช่วยไหม
ไม่รู้
คุณแม่เขาช็อปก่อน
อะไรนะ มีคนมาชอบแล้ว
เมื่อกี้คุณแม่เขาเดินเข้ามาดูแล้ว
อ๋อ โอเค มีห้องน้ำไหม
หมอ
น่าจะมีนะ
ติดหมอว่า
ที่เรา แวะมาเอาไออุ่น ที่ร้าน มาบอกพ่อบอลได้ของกลับไปด้วย <chuckles>
ทุกคนยืนแข่งกันตรงนั้นแล้ว
ได้ ไม่มารอกินข้าว มีปลาหมึกยักษ์ด้วย มีปลาหมึกยักษ์ด้วย รอกินข้าว
เรากินข้าวค่ะ
อุ้ยมีปูอลาสก้าไง
ปลาหมึกยักษ์ ใช่ ยูกิปู
อาหารวันนี้เป็นปิ้งย่างนะครับ
อันนี้วางบนโต๊ะได้ไหมไม่ได้
ปิ้งย่าง ยูกิจะหนีปะ
ยูกิจะหนีใช่ไหมลูกมันจะหนักนะระวัง
จับยังไงที่ป๊าป๊าสอน